คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่โดยพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ประธานฝ่ายสงฆ์ นาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และองค์กรเครือข่ายชาวพุทธ ขอเชิญชาวไทยเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวน หกสิบเก้า รูปโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น กับโครงการบรรพชาและอุปสมบทศาสนทายาทเฉลิมพระเกียรติครั้งที่สองระหว่างวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดเจ็ดยอดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พิธีขอขมาลาบวชและปลงผม วันที่ สิบห้า ธันวาคม เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที พิธีบวงสรวงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ เวลา แปดนาฬิกาแห่ลูกแก้วแบบล้านนา ขบวนช่างฟ้อน ขบวนหมากสุม หมากแปง อันเป็นเครื่องสักการะของล้านนา ผสมผสานให้ลงตัวกับความสำคัญทางพระพุทธศาสนา และพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันที่ สิบหก ธันวาคม ณ วัดเจ็ดยอด วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร วัดศรีโสดา และวัดร่ำเปิง ตโปทาราม สถานที่ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐาน ณ วัดพระธาตุศรีจอมทองวรวิหาร จังหวัดเชียงใหม่ โดยปิดรับสมัครบรรพชาอุปสมบทในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ สมัครบรรพชาและอุปสมบทได้ที่วัดเจ็ดยอด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่สมัครได้ทางออนไลน์ เฟซบุ๊ก สมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาติ หรือสอบถามโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า หก หนึ่ง สี่ หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า หก เจ็ด สอง เก้า หก สอง เก้า